สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพง เสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่านดูสิครับความสวยงามความชัดเจนเห็นชัดเจนเลยนะครับท่านสวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับท่านคมชัดเจ๋วมากเลยครับท่านดูสิครับตัวหนังสือก็ชัดเจนมากบรมรูปพงษ์ท่านก็สวยงามมากครับท่านแบบนี้สิครับ น่าเก็บสะสมครับเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบมากครับท่านไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรชัดเจนที่ให้เห็นชัดเจนเลยนะครับท่าน มีเหมือนกันครับแต่น้อยนิดครับมากไม่มีอะไรมากมายขนาดนั้นครับท่าน เราดูครับว่าเหรียญนี้ เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ที่สำคัญครับติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาท ปีพศนี้นะครับท่าน เรามาดูครับลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยนี่ครับเก้าเหลี่ยมนะครับดู นับดูก็ได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมไหมเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ย เก้าเหลี่ยมนะครับ คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับ นี่ครับได้ ภูมิพลอดุลยเดช อยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมสวยงามกันนะครับนี่บรมรูปพระองค์ท่านแล้วก็ตัวหนังสือก็ชัดเจนด้วยนะครับ คิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยคิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยสำหรับ เหรียญ5 บาทพระเศียรเล็กอย่างนี้นะครับอย่างหนานะครับท่านอย่างหนานะครับดูสิครับหนาไหม มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟือง สุดยอดนะครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับโอ้โหคมชัดเจ๋วมากครับท่านมีรอยบุบรอยบี้ไหมหมุนไปเรื่อยๆครับหมุนไปเรื่อยๆดูสิครับว่ามีไหม ไม่มีครับท่าน ไม่มีเลยครับไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยครับท่านเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบมากครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน สุดยอดจริงครับท่าน หายากพอสมควรครับที่เจอเหรียญสมบูรณ์แบบแบบนี้ครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านนี่ครับด้านหลังพลิกกลับมาแล้วนะครับ นี่ครับ ประเทศไทยครับพ.ศ. 2550ครับท่าน2550นะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2550เนี่ยไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับเนี่ยวัดเบญจมบพิตรนะครับ ดูสิครับเนี่ย สวยงามกันนะครับคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับวัดเบญจมบพิตรนี่นะครับ หายากมากครับที่เจอเหรียญที่สมบูรณ์แบบนี้ครับ แล้วก็ ต่ำลงมาอีกนิดดูตรงนี้ครับ นี่ครับกระเบื้องครับเห็นไหม ต่ำลงมาอีกนิดคือกระเบื้องครับเห็นชัดเจนนู่นแล้วครับท่านนี่ครับเหรียญที่สมบูรณ์แบบต้องสวยงามแบบนี้ครับดูสิครับ และล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2550 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 น้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน 8 จุดเฉยเลยครับท่าน 7.5 กรัมนะครับท่าน สำหรับปี 2550 นี้นะครับ ในระดับ UNC นะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ 50 บาทครับท่าน 50 บาทนะครับในระดับ UNC นะครับสำหรับปี 2550 นี้นะครับท่าน พระเหรียญ5 บาทพระเศียรเล็กอย่างหนานะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับตกอยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่เอ่ย10 บาทถึง 15 บาทเท่านั้นเองนะครับ